สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึงเช่นเคยนะคะ อ่า วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวเนาะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวา อ่ะ ยี่สิบเอ็ด มกรา โอ้ยพี่น้องลงเดือน ยี่สิบเอ็ด พฤษภานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อ่า แอดให้เด่นที่ สี่ แปด แล้วก็ สาม เนาะ วิ่งรูดที่ สี่ เนาะ พี่น้องจ๋ามาดูผลกันนะคะ โดยเฉพาะกิจ สอง เก้า สาม ล่าง สี่ เก้า นะคะ มาทั้งเด่น สี่ เด่น สาม นะคะ แอดให้รูดที่ สี่ เนาะ มา สี่ เก้า นะคะ เข้า สี่ เก้า ส่วนพิเศษนะคะ แปด สาม เจ็ด สาม มาสองคู่แล้วนะคะ ส่วนล่าง แปด สี่ เนาะ อ่ะ เด่นทั้ง แปด ทั้ง สี่ มานะคะ สี่ แปด แปด สี่ เข้าตัวที่แอดเน้นนะคะ ส่วนปกตินะคะ หนึ่ง เก้า ห้า ล่าง สอง สี่ เข้า สี่ สอง ตัวที่แอดเน้นด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า แต่ว่ามาตัวกลับเนาะ ก็ยังดีนะคะ ดีกว่าหลุดเนาะ พี่น้องจ๋า เพราะว่าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ วี ไอ พี นะคะ สอง หก สอง ล่าง เก้า สอง อันนี้แอดหลุดไปเนาะ วันนี้เกือบแตกสี่หน่อยนะคะ วันนี้มาแค่สามหน่อยนะคะ พี่น้องจ๋า มาแค่สามหน่อยนะคะ ผู้ใดโชคดีเนาะ คอมเมนต์พูดคุยบอกแอดด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจ อ่า ทำแนวทางเนาะ คำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆเช่นเคยเนาะ อ่ะ ไปตามต่อกันของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันเนาะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ เรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ อ่ะ เรามาดูตัวเด่นในวันนี้นะคะ ตัวเด่นในวันนี้แอดก็มี หก เนาะ มี ศูนย์ แล้วก็มี เจ็ด นะคะ แต่ว่าแอดจะวิ่งรูดที่ หก นะคะ พี่น้องจ๋า วิ่งรูดที่ หก เนาะ ถ้าใครไม่ชอบ หก นะคะ สามารถนำ อ่า ศูนย์ กับ เจ็ด นะคะ ไปวิ่งไปรูดได้เนาะ หก หรือ เก้า นะคะ หก กับ เก้า ตัวเดียวกันนะคะ ถ้าชอบก็เปลี่ยนเป็น เก้า ได้นะคะ ถ้าไม่ชอบ หก เนาะ อ่ะ เรามารูดที่ หก กันนะคะ หก ก็จะมี หก ศูนย์ เอาพี่น้อง หก หนึ่ง จะไม่เอา โอ้ย นอแอดก็ได้ สิไปเอา หก สอง เลย เดี๋ยว เดี๋ยวขอลบแป๊บหนึ่ง หกหนึ่งนะคะ หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะ พี่น้องสาวว่าจะตรงใจพี่ๆ เอฟ ซี หรือเปล่านะคะ อ่านำไปพิจารณาดูนะคะ พี่น้องจ๋านำไปอ่าพิจารณาดูถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะ แต่ถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งเด้อพี่น้องจ๋า อ่าสำหรับหกเนาะก็จะมีหกศูนย์ หกหนึ่งนะคะ หกสาม หกสี่ หกห้า หกแปดนะคะอ่ะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะนำไปเป็นแนวทาง แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ก่อนออกไปเนาะแอดก็ขอกำลังใจพี่ๆเช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับแนวทางทุกๆแนวทางนะคะ ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกๆคนเนาะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ